If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ
ไปเรียกพ่อแม่มา
วันนี้ก็อยู่กับผมไอตี ปาจอยนะ ผมเกือบลืมชื่อช่องเฉยนะ <laughs> เราก็อยู่กับพี่วัวแห่งโชคลาภตามช่วงเวลาแกรนแจ็คพอตนะ ท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็จะแจ้งเกมแต่ละช่วงไว้เลยนะครับ มีทั้งรอบเช้ารอบดึกนะ มีทุกรอบแบบ24 ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆก็อยากใครที่อยากรู้เกมไหนแตกไม่แตกมีแจ้งกันทุกวันก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะ ก็มาดูกันว่าพี่วัวตามช่วงเวลานี้มันจะมา เขาเรียกว่าแตกโหดเหมือนโกดกันหรือเปล่านะ ก็พกมา 4,000 นะกับพี่วัวแดงนะมาดูกันว่า เราจะสร้างชื่อตำนานพี่วัวนะ ให้ทับพี่กระต่ายได้หรือเปล่านะคือกระต่ายนี้ไม่มาแรงมากช่วงนี้พี่วัวเราอย่าได้กลัวอย่าได้เกรงไป ให้พรคุณหน่อยนะเฮ้ย โอ้โหแล้วติดคูณ10ตั้งแต่ไม้แรกครับท่านผู้ชมดวง คือแม่งแค่ข้ามเข้าประตูพี่บัวนะแม่งก็ดวงดีแล้วท่านผู้ชมรอบนี้โอ้โบนัสแม่งมาจัด หลายคนหนีไปเล่นกระต่ายหมดนะ กระต่ายนี้มาแรงนะ โอ้โหแล้วติดทองติดทอง เฮ้ย แตกดุมากเอานี่เอาขออนุญาต ลองหยอด bet 50ดูนะท่านผู้ชม เพราะเหมือน เนี่ยมันจะมี2 เวนะที่เฮียเคยบอกไว้นะ กับมันมาช่วงแรกเลยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมาแบบเนี้ยแล้วก็มันจะหายไปเลยนะกับ มันไม่มาช่วงแรกแต่ว่ามันมาตอนท้ายอ่ะมันมี2แบบนี้นะซึ่ง แนะนำให้ตั้ง bet กลางนะในการเริ่มต้นนะเริ่มเกมเนี่ย bet กลางๆไว้ก็ดีนะ อย่าตั้ง bet สูงเกินหรือว่าต่ำเกินนะเพราะว่าเวลาติดคำนวณเนี่ยมันจะได้แบบ ดุดันดุเดือดแบบนี้นะอุ้ยทองกี่รอบแล้วไม่นับเลยกำลังพูด จะ 10K แล้วเนี่ยจาก 4,000 นะ คิดดูแล้วกันงงมากเลยนะเนี่ย เอาโอเคไป30หมุนเลย bet 50ยาวๆนะรอบนี้ จะจบไวหรือเปล่ารอบนี้พี่วัวขอดุดุเดือด หลังจากที่ไม่ได้แตะมันนมนานและนานนมบอกเลยว่ามันได้เล่นเป็นอาทิตย์เลยนะ ก็ยังไงก็เฮียไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะให้กำลังใจเฮียด้วยนะ ก็ไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้นะเสียงก็จะรู้ ว่ามันดูเดือดดูเดือดไม่เกรงใจใครแต่แค่ไหนนะเสียงหล่อเหลือเกิน ฟังเสียงตัวเองก็หลอนหูเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะมาตอนแรกๆนะแล้วมันก็จะหายไปช่วงหนึ่งอ่ะ นี่แหละช่วงนี้แหละนะ เป็นช่วงวัดใจนะว่าจะ กล้าเพิ่ม bet หรือกล้าลดหรือว่าจะยังไงไหมนะ คือบางคนไม่กล้าลดเอ้ยเดี๋ยวมันจะมาหรือเปล่ามันก็จะมาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะโอ้โหแล้วมาจริง ส้มนะครับถึงจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยแพงอะไรแต่ก็ยังดีที่ได้ รู้สึกว่า 2,500 โอเค 2,500 ค่อนข้างจะเป๊ะ นะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ ตอนนี้มี6 ทุย6ว่ะ 9,000 นะ ไปต่อเรื่อยๆเรียงๆ เราคงต้องอยู่ช่วงเงียบๆแบบนี้สักพักใหญ่ๆเลยแหละนะ เดี๋ยวเราอาจจะเพิ่ม bet ให้มันอุ้ย หันไปดูอีกโจหันมาอีกทีขึ้นคูณ10ตกใจหมดไปดูโอ้โห มาแล้วนะครับนาทีที่เท่าไหร่วะ เรียกว่าเกือบ10ตอนนี้ก็4 นาทีเลยนะ แม่งได้มาทั้งหมดเนี่ย เกือบ 10K เลยนะตอนนี้ได้ประมาณ เท่าไหร่วะ 8K ไหม8K แล้วตอนนี้ มา โอ้ยดูเดือดอยู่นะมาคูณ10บ่อยอยู่นะท่านผู้ชม ตอนแรกกะไว้ว่าจะนานกว่านี้ด้วยซ้ำนะขออนุญาตหยอด bet 100เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มีวี่แววแล้ววี่แววเลย แวววิบวิบนะว่ามันจะน่าจะมาหรือเปล่าหรือยังไง ขอลองหยอด bet 100ดู ลดนะ <laughs> ลองหยอด bet 100ดูลดเฉยกู เพราะเมื่อกี้10หมุนเมื่อกี้นะครับว้าวนะ อย่าไปฝืนนะครับถ้าเราไม่หนานะนี่ไงตอนนี้ก็สลับไปสลับมาแบบนี้นะ วิธีการหยอดนะ bet สูงเนี่ยพยายามหยอด10ก็พอนะไม่ต้องหยอดเยอะ เนี่ยแล้วถ้ามันไม่มาหรือยังไงจริงๆก็ค่อยลดก็ได้นะจริงๆนะ เอา bet 400มือ bet 100ก่อนแล้วกัน30 30 30ขึ้นสวยงามแล้ว bet 100มาท่านผู้ชม สาธุ สาธุ999ได้โปรด โอมจงมา ขอแบบตัวแพงๆ ตัวแพงๆโอ้ยตัวนี้ก็เอา อั่งเปานะครับเพิ่งได้ตรุษจีนมาไม่นานนี้เองก็ อั่งเปาคูณ10กี่รอบแล้ววะ3ไหม2เอ๊ะ2ป่ะ เอาแล้วมันมา2รอบติดติดแบบติดติดกันเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห ช่วงเวลาแกรนด์แจ็คพอตเนี่ยบอกเลยว่ามันสุด ใครที่พลาดนี้นะบอกเลยว่าอย่าพลาดนะอย่าพลาดเลย ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ โอ้โห บางรายบางช่วงนี่มาดีเหลือเกิน สักนิดสักนิดสักนิดเถอะ ขอ 30K พอขอ 30K พอ โอ้ได้มาอุ้ยเรียบร้อย 30ไหม ยังไงดีวะ สักนิดนะ เหมือนมาแล้วคู่แล้วมันตอนแรกคือติดคูณ10 2รอบติดไม่พอติดไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมถังทองเห็นไหมถุงทองทุยหีบทองนะ แล้วก็แม่งติดคูณ10นี่อีกซึ่ง จะเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเปล่านะ มาดูกันรอบนี้อุ้ยมีโอกาสได้ไหมเนี่ยอ่างเปา อ่างเปาอีกแล้วว่ะ โอ้โห แล้วพี่วัวกูแจกอ่างเปาอีกแล้ว 1,000 คูณ 10โอ้โหสุดยอดนะท่านผู้ชมมาเฉย แล้วว่ามาตั้งแต่ต้นจนจบเกม 10K นะ โอ้โห พกมา 4K ได้ไป 40K นะครับ บอกเลยว่าโบนัสแกรนด์แจ็คพอตรอบนี้นี่คือเดือดดุดันมากเลยนะกับพี่วัวหลายคนหนีไปเล่นกระต่ายหมดจริงนะพี่วัวเลยแจกหนักขนาดนี้ก็เป็นว่าใครที่รับ ชมจนจบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ทั้ง3ช่องทางเลยนะ ใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย